จากโมเมนต์ล่าสุดที่ลิซ่าออกไปเจอเพื่อนๆ สุดท้ายกลับมาทานกับข้าวฝีมือแชยอง และอัปเดตสตอรี่ตอนเล่นกับ Hank สุนัขของแชยอง พร้อมแคปชั่นเราสนิทกันมาก ทั้งลิซ่าและแชยองเป็นคนรักสัตว์ที่อ่อนโยนและจิตใจดีทั้งคู่ จึงมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักตอนอยู่กับน้องๆสี่ขามาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ส่วนประเด็นที่ทำให้คนที่เป็นทาสแมวมาตลอดอย่างลิซ่าตัดสินใจเลี้ยงหมา น่าจะต้องมีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง ใครๆก็รู้นะคะว่าลิซ่าเป็นทาสแมว เลี้ยงแมวทั้งหมด 5 ตัว โดยลิซ่าเริ่มเลี้ยงแมวตัวแรกในปี 2018 ลิซ่าเปิดตัวลีโอ ซึ่งเป็นแมวตัวแรกของเธอ ในวันที่ 27 เดือน 4 ปี 2018 ซึ่งในวันนั้นลิซ่าอยู่กับแชยอง และคนที่ตั้งชื่อแมวตัวแรกของลิซ่าก็คือแชยองนั่นเอง นับจากวันที่เริ่มเลี้ยงแมวในปี 2018 จนถึงปีปัจจุบันคือปี 2022 ลิซ่ามีแมวทั้งหมดถึง 5 ตัว คือ ลีโอ ลูก้า ลิลลี่ ลูอิส และเลโก้ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ แสดงว่าลิซ่าเป็นคนที่คลั่งแมวเอามากๆ นอกจากจะไลฟ์ด้วยกันทุกทีที่เปิดตัวน้องแมวของลิซ่าแล้ว แชยองยังเป็นคนเดียวที่ได้ตั้งชื่อแมวทุกตัวของลิซ่า ยกเว้นลูก้าที่ลิซ่าตั้งเอง เรื่องแมวว่าดูมีอะไรที่เป็นพิเศษแล้ว ไปดูเรื่องหมากันบ้าง แชยองรับ Hank มาเลี้ยงในวันที่ 2 เดือน 12 ปี 2020 จาก IG ที่เจ้าของประกาศหาบ้านใหม่ให้น้องหมา ซึ่งในตอนนั้น Hank มีชื่อเดิมว่ามิรือ มิรือเป็นหมาตัวสุดท้ายของบ้านที่ยังไม่มีใครรับไปเลี้ยง ตัวอื่นมีคนรับไปเลี้ยงหมดแล้ว แปลว่าตอนนั้นเจ้ามิรืออาจจะขี้เหร่สุด แต่แชยองก็ได้รับมาเลี้ยงอย่างไม่รังเกียจ และตั้งชื่อใหม่เป็น Hank และกลายเป็นสุนัขผู้โชคดีที่สุด หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือน ลิซ่าได้เลี้ยงหมาตัวแรก และตั้งชื่อหมาของเธอว่าเจ้าความรัก หรือว่า love นั่นเองนะคะ อยู่ๆทาสแมวก็อยากเลี้ยงหมาขึ้นมาซะงั้น ในวันที่ 22 เดือน 12 ปี 2021 ลิซ่าพา love มาเล่นกับ Hank แล้วอัปเดต IG พร้อมแคปชั่นที่ดูเหมือนจะดีใจเอามากๆ ที่พาเจ้าสองหมามาเจอกัน เป็นไปได้ไหมว่าลิซ่าเลี้ยงหมาเพราะแชยอง เพราะพี่ซูเลี้ยงดันกอมและเจนนี่ก็เลี้ยงไคกับคูมะมานานแล้ว แต่พอแชยองรับ Hank มาเลี้ยงเพียงไม่กี่เดือน ลิซ่าก็พาหมาเข้าบ้าน แถมยังตั้งชื่อว่าเจ้าความรักหรือเจ้า love อีกด้วย และนี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อสังเกตจากมุมเล็กๆมุมหนึ่งนะคะ ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจ โปรดติดตามความน่ารักของคู่นี้ในตอนต่อไป